สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำสูตรน้ำจิ้มนะคะน้ำพริกใส่ลงไปเลย แล้วก็กระเทียม นะ ก็ตำ ก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ หน่อยนึง ชูรส แล้วก็ตำไปเลยค่ะ แล้วก็บีบมะนาว ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็ น้ำปลา หยอดน้ำไปนิดหน่อยนะคะ อร่อยแซ่บ เราก็จะเพิ่มมะนาวสิ เสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ น้ำจิ้มรสเด็ด สูตรสุนันนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่มารับชมค่ะ ฝาก Sunan Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นกันนะคะ